สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับแบมธนพรนะคะ และในวันนี้มีข่าวที่น่าสนใจอยู่ 3 เรื่องด้วยกัน มาเริ่มกันที่ ความหวังของครอบครัวผู้ถูกลักพาตัวกับสงครามอิสราเอลฮามาส คงหนีไม่พ้นข่าวสงครามระหว่างสองประเทศนี้ ที่ทำให้คนในละแวกนั้นต้องพบเจอกับความเจ็บปวดและการสูญเสีย แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังทำให้ครอบครัวของเหยื่อเจ็บปวดไม่แพ้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ครอบครัวของโยนีแอชเชอร์ เขาต้องทนเห็นภาพวิดีโอ ซึ่งมีภาพของภรรยาและลูกอีก2คน นั่งอยู่บนรถบรรทุกของกลุ่มฮามาสที่จับตัวประกันออกไป โดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากพยายามตั้งสติเท่านั้น มีเพียงสิ่งเดียวที่เขาและครอบครัวของเหยื่อที่สามารถทำได้ คงมีเพียงแค่ความหวังเท่านั้น โดยหวังว่าจะมีการเจรจาที่ลงตัวและสามารถจบเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ด้วยดีค่ะ และเรื่องต่อไปนะคะ นักเศรษฐศาสตร์ 29 คนรุมคาดการณ์เศรษฐกิจจีน กังวลวิกฤตอสังหาไม่มีทางออก วันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา สำนักงานข่าวนิเคอิเอเชีย รายงานผลการสำรวจความคิดเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ 29 คน เกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนในปีนี้ ผลการสำรวจพบว่าช่วงคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจจีนอยู่ที่ 4.5% ถึง 5.6% นักเศรษฐศาสตร์ปรับลดตัวเลขคาดการณ์ลงโดยเฉลี่ย 0.5 จุดเปอร์เซ็นต์ จากคาดการณ์ในการสำรวจเมื่อไตรมาสก่อนหน้านี้ เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความท้าทายทางเศรษฐกิจที่สำคัญของจีน นักเศรษฐศาสตร์ 17 คนจาก 29 คนตอบว่า ตลาดที่อยู่อาศัยที่ซบเซาเป็นความเสี่ยงสูงสุด ตามด้วยวิกฤตธนาคารเงา นอกเหนือจากความท้าทายภายในประเทศแล้ว นักเศรษฐศาสตร์ก็มองปัจจัยเรื่องความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีน ที่จะก่อให้เกิดความเสี่ยง โดยเฉพาะในภาคของเทคโนโลยี ไปต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะคะ เมียนมาปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 20% หวังรับมือปัญหาเงินเฟ้อพุ่งแรง หนังสือพิมพ์ Global New Light of Myanmar เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา เมียนมาปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำรายวัน 1,000 จ๊าต จากเดิม 4,800 จ๊าต เป็น 5,800 จ๊าต โดยกำหนดให้มีการทำงานวันละ 8 ชั่วโมง โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม โดยครอบคลุมสถานที่ทำงานและโรงงานในทุกภาคส่วนของประเทศ ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา รัฐบาลทหารเมียนมาปรับขึ้นเงินเดือนให้กับข้าราชการทหาร และข้าราชการพลเรือนอีกเดือนละ 30,000 จ๊าต การปรับขึ้นค่าจ้างดังกล่าวมีขึ้นในช่วงที่เมียนมาเผชิญแรงกดดันด้านเงินเฟ้ออย่างหนักหน่วง โดยธนาคารพัฒนาเอเชียคาดการณ์ในเดือนกันยายนว่าเงินเฟ้อเมียนมาอาจเพิ่มขึ้น 3.5% จุด สู่ระดับ 14.0% จากที่เคยคาดการไว้ในเดือนเมษาและนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศ ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ